ระอามค่ะ
สระอะไรนะคะ
สระอามค่ะ
สระอามนะคะ มีสระอาอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีกลมๆอยู่ข้างบน เรียกว่าสระอามอ่าพร้อมกันบออาม
บออามบามขออามขามขออามขามสออามสามมออามมาม
กงนะคะ อ่านักเรียนเขียนตรงหัว ตรงนี้แม่กง เขียนตรงกลางเลยค่ะ เขียนตรงกลางแม่กง อ่าตรงนี้แม่กง อ่านักเรียนเขียนตรงกลางเลยค่ะ แม่กง
ตรงนี้เหรอ
อ่ามอแอแม่แม่ไม่เอกแม่
ว่าตรงนี้นะครับ
อ่านตามครูนะคะ คออีคี
คออีคี
ขออีขี
ขออีขี
กออีกี
กออีกี
ซออีซี
ชออีชี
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 เดี๋ยวจะให้อ่านทีละคนนะคะ เริ่มจากหนูดีก่อนนะคะ
คออีคีขออีขีกออีกีซออีซีชออีซี
อ่าเก่งมากค่ะนะเลตเตอร์นะคะ
คออีคีคออีขีคออีกีซออีซีชออีซี
เก่งมากค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องชนิดของคำพูดสิคะ
ชนิดของคำ
คำไทยมีเจ็ดชนิด
คำไทยมีเจ็ดชนิด
ชนิดที่หนึ่งคำนาม
คำนามคำนาม
ชนิดที่สองคำสรรพนาม
ชนิดที่สองคำสรรพนาม
ชนิดที่สามคำกริยา
ชนิดที่สามคำกริยา
ชนิดที่สี่คำวิเศษ
ชนิดที่สี่คำวิเศษ
ชนิดที่ห้าคำบุพบท
ชนิดที่ห้าคำบุพบท
ชนิดที่หกคำสันธาน
ชนิดที่หกคำสันธาน
และชนิดที่เจ็ดคือคำอุทาน
และชนิดที่เจ็ดคือคำอุทาน
อ่าคำไทยมีกี่ชนิด
เจ็ดชนิด
อ่า ชนิดที่หนึ่งคือ
คำนาม
ชนิดที่สอง
คำสรรพนาม
ชนิดที่สาม
คำกริยา
ชนิดที่สี่
คำวิเศษ
ชนิดที่ห้า
คำบุพบท
ชนิดที่หก
คำสันธาน
ชนิดที่เจ็ด
คำอุทาน
อ่า เยี่ยมนะคะ
อ่านว่าอะไร ปออีกอปี
นะ
โอเค
อ่านเป็นประโยคนะคะอ่านนักเรียนดูดูประโยคแรก ประโยคแรก พี่ อ่านสิคะ
ขายอาหาร
อ่ะพี่ขายอาหาร อ่ะในประโยคนี้คำว่า